บอกเลยว่า มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยตายแล้วไปไหน เสียส่วนใหญ่ พระศาสดาเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วก็ถามสาวกว่าไอ้ดินที่ติดปลายเล็บตถาคตมาเนี่ยนะ กับดินทั้งมหาปฐพีทั้งโลกเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน อันไหนมาก ปฐพีมากกว่านะ เทียบกันไหวไหม ไม่ไหวเลยถ้าไม่ไหวโอ้โหเทียบกันแทบไม่ได้เลย นิดเดียว พระศาสดาบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจุติแปลว่าตายนะ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า การเปรียบเทียบพระองค์น้อยคือเศษดินปลายเล็บมากคือดินมหาปฐพี มนุษย์ เท่าดินมหาปฐพีล่วงลงนรกนะเท่าเศษดินปลายเล็บได้มาเกิดในมนุษย์ ตรัสมนุษย์ครั้งที่สองสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า นะอีกหนึ่งมหาปฐพีลงไปเดรัจฉานอีกหนึ่งเศษดินปลายเล็บกลับมาในมนุษย์ ตรัสครั้งที่สามสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นะ เพราะนั้นพระสูตรนี้พอเราได้ยินปุ๊บก็โอ้โหน่ากลัว แล้วพระเจ้าเราเนี่ยพูดผิดไม่ได้ด้วย ศาสดาเราเนี่ย คำพูดพระองค์เนี่ยพระองค์บอกเลยว่า อากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล คำพูดพระองค์พระองค์ก็บอกเลยว่าอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครใครโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ ไม่มีใครติเตียนคำตถาคตได้ นะ ดังนั้นถ้าคำพระเจ้าไม่ผิด แล้วเรายังไม่ได้อริยบุคคลหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคล โอ้โห สามคติข้างล่างกำลังรอเราอยู่ นะเปอร์เซ็นต์สูงมาก เคยมีคนคำนวณว่าเศษดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกเนี่ย มันเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์10ยกกำลังลบ24เท่ากับ เรามีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากับ 0.0 ไป24 ตัวเปอร์เซ็นต์นะ โอ้มันน้อยมากนะ ดังนั้นโอกาสในการเกิดในสามคติข้างล่างเนี่ยสูงมากๆเลย เอ๊ะแล้วเราจะเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างไหมเนี่ย อันนี้ อยากเป็นแล้วใช่ไหม <laughs> อยากเป็นเศษดินปลายเล็บแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยงานเข้าแน่ๆเลยนะให้ติดคุก100 ปียังดีกว่าเลย ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะพระองค์บอกว่า พระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บอกความทุกข์ในนรกเนี่ยมันหนักแสนสาหัสมาก และสัตว์นรกเนี่ยตายแล้วเนี่ยสัตว์นรกไม่ได้ถาวรนะแก่เจ็บตายเหมือนกันนะ แต่เวลาตายแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในไหนรู้ไหมกลับมาเกิดในสัตว์นรกต่ออีก หรือไม่ก็เดรัจฉานกับเปรตวิสัย ปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีสัตว์นรกที่ตายแล้วหลุดมาเป็นมนุษย์และเทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บ น้อยมาก ก็เท่ากับสามคติข้างล่างเนี่ยเมื่อเราลงไปแล้วนะมันจะเกิดวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย นานๆจะได้หลุดขึ้นมาทีหนึ่ง มันจึงเป็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเพราะเหตุนี้ ทารุณเนี่ยขนาดไหน มาเปรียบเทียบเมื่อกี้ความยาวนานแล้วนะ การเกิดซ้ำนะ และ ความทารุณขนาดไหนพระศาสดาบอกว่า ถ้าเธอถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่ม เช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็น100เล่ม ตลอดทั้ง100ปี ความเจ็บปวดขนาดเนี้ยเปรียบเหมือนก้อนกรวด 6-7 เม็ดบนฝ่ามือ แต่ทุกข์ในนรกเนี่ยเปรียบเหมือนภูเขาหินทั้งลูก พระองค์ก็ถามสาวกนะว่าภูเขาหินทั้งลูกเนี่ยกับก้อนกรวดแค่นี้ในมือท่านเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน สาวกก็บอกโอ้โหภูเขามากกว่าเทียบกันไม่ได้บอกนั่นแหละความทุกข์ในนรกไอ้ความทุกข์บนมนุษย์เนี่ยที่เธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่มตลอด100ปีมันแค่นี้ แค่นี้ นี่คือความเจ็บปวดแสนสาหัส ไปเทียบความนาน เทียบความนานเนี่ย มีสาวกถามอีก สัตว์นรกเนี่ยตายแล้วเกิดในนรกต่อใช่ไหมแล้วต่อหนึ่งครั้งล่ะนานขนาดไหนนับจำนวนปีได้ไหม พระเจ้าบอกนับปีไม่ไหว ทรงอุปมาได้หรือไม่พระเจ้าข้าบอกได้ พระองค์บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่ง เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี ให้เรานึกถึงเกวียนที่บรรทุกเมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาเราแล้วกันนะประมาณนี้ บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100ปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมด นั่นน่ะหนึ่งส่วนอภุทานรก นรกที่ตื้นที่สุด10 ชั้นอภุทานรกนะเราก็ไล่ไปจนถึงปัทุมนรก นะ อุปมาเนี่ยเทียบกับ นะอภุทานรก ลึกลงไป ยาวนาน20 เท่าลึกลงไปอีกอายุต่อหนึ่งชาติของเขาเนี่ยก็20 เท่า20 เท่า20 เท่าไล่ไปเรื่อยๆ หนึ่งชั่วอายุของสัตว์นรกก็นานสุดๆแถมตายแล้วก็กลับมาเกิดเหมือนเดิมอีก นะซ้ำอย่างนี้หลาย แสนหลายล้านรอบนะ นี่ก็คือช่วงระหว่างที่เรารอก่อนที่จะได้เป็นมนุษย์อีกครั้ง มันน่าเกิดไหมล่ะเนี่ย <laughs> นี่ปัญหาเอาสมมุติว่าโยมโชคดีว่าตายแล้วได้ไปเป็นเทวดา นะโยมทำบุญมาเยอะใช่ไหมรักษาศีลมาดีทำบุญมาเยอะ ตายปุ๊บไปเป็นเทวดาทีนี้ดูต่อให้จบว่าเทวดาตายแล้วไปไหนอีก พระศาสดาบอกว่า สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อย คือเท่าเศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ไม่รอดอีกเทวดาทั่วโลกธาตุตายแล้วเนี่ยลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมากเท่ากับดินมหาปฐพี ปริมาณเท่ากับดินปลายเล็บได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์อีก ตกลงแล้วเนี่ยหนีไปไหนก็ไม่รอดสามคติข้างล่างอบายทุคติวินิบาต <coughs> นี่คือปัญหาของการที่ต้องเกิดใหม่ มันไม่ได้สบายตลอด ถ้าเกิดใหม่ทุกครั้งโยมได้เป็นพรหมตลอดก็โอเคนะ <laughs> เป็นเทวดาตลอดก็โอเค หรือได้เป็นมนุษย์ตลอดก็ยังดี นะแต่มันไม่ใช่ไงมันไม่ได้ มันไม่แน่นอน นี่แหละ อยากเกิดไหมล่ะทีนี้ <laughs> ไม่น่าเกิดแล้ว นะแต่ทีนี้จะทำยังไง โยมก็อาจจะมองว่าโอ้โหแล้วอริยบุคคลมันเป็นยังไงนะ มันคงจะยากละมั้งเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดเอง อ่านหนังสือโสดาบันซะก่อน รวมไว้ให้แล้ว คุณธรรมของอริยบุคคลขั้นต้นเลยเบื้องต้นเลยบันไดขั้นแรกเลย โสดาบัน โสดาบันต้องมีคุณสมบัติยังไง นะ แค่โยมเนี่ยนะศรัทธาเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว ไม่มี สรณะอื่นไม่เอาสรณะอื่นฉันไม่เอา พระพุทธเจ้า องค์เดียว นะไม่ใช่พระเจ้าเป็นแค่หนึ่งในช้อยของเรานะ เทพเทิบอะไรฉันก็เอาหมดพระเจ้าก็เอากันพลาดเผื่อเหนียวไว้หมดเลยนะเต็มเลยบ้านนี่รอบไปหมดเลยนะอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่ารักตถาคตพอประมาณ รักนิดๆหน่อยๆนะ แค่รักนิดๆหน่อยๆเนี่ยพระเจ้าบอกได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะ แต่ยังไม่ได้อริยะนะตายไปยังไม่พ้นนรกเนี่ย <coughs> โยมต้องมั่นคง มั่นคงในพระพุทธเจ้าเชื่อการตรัสรู้ของท่านว่าท่านเนี่ยพูดจริงรู้จริง ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราน่าจะเชื่อไหมล่ะว่าพระพุทธเจ้ามีจริงและตรัสรู้ และคำสอนท่านประเสริฐจริง และถ้าคำสอนท่านประเสริฐจริงแล้วเราจะไปอ่านของใครเราก็ต้องอ่านของพระพุทธเจ้าพุทธวจนะคำที่ออกจากปากท่าน ก็อยากจะรู้ว่าท่านพูดอะไรใช่ไหม ก็เพราะเชื่อท่านตรัสรู้ไง จะได้รู้ว่าท่านพูดอะไรไปบ้าง นี่คือเชื่อการตรัสรู้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา นะ อย่างลงมั่นในตถาคต จากนั้นเนี่ย <coughs> ก็คืออย่างลงมั่นในพระธรรม ธรรมะที่ออกจากปากตถาคตนั่นเอง ไม่เอาออกจากปากคนอื่น ถ้าออกจากปากคนอื่นแต่จำคำตถาคตมาพูดโอเค นะ เรียกว่าออกจากปากของสาวก นะหรือของใครก็ตามที่จำคำตถาคตมาพูดไม่เป็นไรเหมือนกัน อันที่สามมั่นคงในพระสงฆ์ พระสงฆ์เราก็จะมั่นคงถูกต้องคือสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ศาสดาทรงบัญญัติไม่ใช่คนอื่นบัญญัติ ต้องพระพุทธเจ้าทุกอย่างยิงเข้ามาที่พระพุทธเจ้าหมดเลย นะต้องพระเจ้าเท่านั้น แค่นี้ โยมกำลังเริ่มแตะโสดาบันแล้ว คุณสมบัติที่สี่ ที่มีตัวแปรสามอย่าง โยมมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นตัวหลักละ นะ ตัวที่สี่เนี่ย มีได้สามแบบ ศีลห้าบริบูรณ์ ถ้าโยมยังศีลห้าไม่บริบูรณ์ โยมต้องเห็นอริยสัจสี่ ถ้าโยมไม่เห็นอริยสัจสี่โยมต้องมี จาคะ มีการให้ทานโดยวางจิตถูกต้องคือมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่ม เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน นะอยู่ครองเรือนไปนี่แหละอย่างพวกเรานี่แหละ เป็นโสดาบันได้เป็นอริยบุคคลได้ นะ